นะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ กลับมากันต่อเนาะ หวังว่า part นี้คงจะจบนะครับ แม่รอบที่แล้วเราเจอไอ้ตัวนี้นั่นไง แถมมันไม่ตายซะด้วย ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วเหรอ น่าจะหายไปแล้วมั้ง ขอเดินดูสำรวจตรงนี้ก่อนตรงนี้มีอะไร มีของให้ด้วย น่าจะเป็นกระสุนหรือเปล่าเดี๋ยว โอเคขอสำรวจดูก่อนอาจจะมีของ แม่งอยู่ตรงนี้ ยังไงซ่อนก่อนซ่อนก่อน กลัวไปโดนตัวมันอะตายอีกทำไงอะโอเคงั้นเราวิ่งไปเลยดีกว่าไป มองหากระสุนสักนิดนึง อุ้ยมันตามมาทำเหี้ยอะไรมันตามมาทำเหี้ยอะไร ประตูเปิดไม่ได้โอ้โห ไปเลยดีกว่าไม่ต้องเก็บของนะตรงนั้นน่ะเราไปเลยดีกว่าไป เพราะมันมีตู้ให้แอบด้วยแล้วก็เอ้ยตรงนี้คือทางไหนอะ อะไรเนี่ย หยิบขวดน้ำ อะไรอะมันต้องใช้กุญแจ หาแล้วต้องไปหากุญแจ โอเค กุญแจเนาะเราต้องคอยระวังไอ้ตัวนั้นด้วยนี่หว่ามันเป็นจุกนะเนี่ย กระสุน จะมาตอนไหนวะ ไหนมีของอีกไหม ไม่น่ามีมั้งตรงนี้ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วได้เสียงนี่ก็ต้องแอบ แอบก่อนแอบก่อน มันจะมาไม่มาเนี่ย ฮะ ผมอยู่ไม่มาจริงแล้ว แม่งเลยตั้งนานไม่มา ค่อยๆเดิน แม่งเอ้ย แม่งไม่ก็ไปตายฮะทำไงก็ไปตาย ยังไง ลูกซองไหม มีลูกซองอยู่นี่ เอาไหม เอาไหม นี่ไงไม่โดนด้วย นี่ไงปิด เพราะฉะนั้นมีทางเดียวเราเก็บอันนี้ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งไปเลยจบ เราต้องเก็บฝั่งนี้ก่อนรอให้มันไปก่อน พอไปเสร็จปุ๊บเราก็ มันคือ กุญแจลิ้นชัก กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ทางอยู่ไหนวะ ให้มันวนกลับมา โอเค เราวิ่งไปเลย แม่งไอ้เวนเจอได้ไงวะ โอเค ปิด ไม่ได้แดกหลอกรอบเนี้ย ไปไกลเลย อย่าบอกมึงบั๊กติดตรงนี้อีกแหละจากนั้นเราก็เก็บตรงนี้แล้วก็เปิดลิ้นชักตรงนี้เพื่อไปเอากุญแจ นี่ไงกุญแจประตู นี้เราก็ แม่งมาทำสักกระเบืออะไร จะรอดอยู่แล้วเชียว เฮ้ ปลอดโปร่ง ไปเร็วๆเร็วๆเลยเร็วๆเลย เอาลูกซองออกมาสองนัดก็ยังดี อะไรเนี่ย เห็นอะไรวิ่งวิ่ง คืออะไรเอ่ย โอเค คว้าโอ้โห จริงไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งอันเนี้ยเนาะ เอา ลงหลุมอีกแล้วเฮ้ยอะไรอ๋อ แผ่นสังกะสี เอาแหละกูเจอใคร อีกเนี่ย
Turn around slowly. Tell me who you are and what you're doing here.
หมุนตัวช้าๆบอกฉันบอกว่าแกเป็นใคร
Me? A Ghost Seeker,
ฉัน ชื่อ Ghost Seeker สตรีมเมอร์ที่รับความนิยม
the most popular streamer in the world.
ที่สุดในโลก
Do you stream ghost hunting in the middle of the night, right?
สตรีมล่าผีกลางดึกใช่ ไหม
Exactly. My viewers love those nocturnal expeditions.
ผู้ชมของฉันชอบการ เดินทางในเวลากลางคืน
What is this place?
This place holds more than you can imagine.
สถานนี้ที่คืออะไร
What do you mean?
แห่งนี้มีอะไรที่มากกว่าที่คุณคิด หมายถึงว่าอะไร
There are things that even the camera won't capture.
หมายถึงสิ่ง แม้แต่กล้องก็ไม่สามารถจับภาพได้คุณควร เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับ
You better be prepared for what might come.
สิ่ง ที่อาจจะเกิดขึ้น
Wait.
เดี๋ยวรอก่อน
Damn.
เวยเนย มึงจะหนีทำไมวะแทนที่จะช่วยกันแบบ หาทางออกไอเวน ชอบเอายอดวิวอยู่นั่นแหละ แต่ว่า โอ้โห กูต้องไปทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้อ่ะฮะ โอ้ยมีบันไดขึ้นตรงนี้ ถ้าขึ้นไปแล้วจะยังไง มาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ยตัวเชี่ยอะไรวะน่ะ เอาจริงดิ โอ้ มัน มันมาแล้วมันมาแล้วว้าว โอ้มันโดดไปแล้ว เอาดิ ลงไปเลยดีกว่าปึ๊บ อันนี้คือใครไม่รู้แต่ต้องระวังไอ้ตัวนั้นมันจะเขมือบหัวเราดิ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โหโอ้โหเยอะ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 ชิบหายเลย เอ้ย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  เยอะชิบหาย หมดแล้วกู อะไรเนี่ย ไอ้กูจะเอาของยังไงดี โอ้โหมันตื่นมันฟื้นได้ มันฟื้นได้ไงวะ คือเก็บอะไร โอ้ยโอ้โอ้โอ้ตาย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 แน่นอนตายแน่นอนปีนก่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 อน ตายแน่นอนตายแน่นอนตายแน่นอน โอ้มันตามมาแล้วตามมาแล้วมันตามมาแล้ว ตามมาแล้ว โอ้ ใช้ก่อน โอเค โอ้โหเกือบตาย แล้วเรามีอาวุธอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอเค เลือดเราก็จะหมด โอ้โหแล้วมันอยู่ข้างล่างอ่ะ เดินไปไหนดีวะเนี่ย ทางขวาก็ทางตันวะ แม่งเอ้ย3ตัวเลย ไงดีวะเนี่ย มันมองยากนะเนี่ยว่ากรงไหนมันผ่านไปได้บ้าง ลงทางนี้ก่อนเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนนี้วิ่งทางนี้โอเค อืม เออ อืม อืม เออ เอาไปก่อนเอาไปก่อน โอเค โอ้ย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  เดี๋ยวห้า อืม อืม ตายสักทีนะ อะไรวะเนี่ย ขวดน้ำมัน อันนี้อะไร โอ้มีแต่ยา แล้วก็ใช้ก่อนแล้วกันโอ้เกือบตายอะเนี่ย โอ้เลือดจะไม่มีแล้ว เหลือ57ไปทางนี้ต่อ ไปไม่ได้ ต้องตรงไปทางนี้ เลี้ยวขวา ทางไหนต่อวะทางนี้ แล้วก็ทางนี้ใช่ไหม ก็ ทางนี้หรอ ทางนี้ตัน โอ้ยเวียนหัว โอ้ทางนี้ โอเค เอา
Leave him.
ปล่อยเขาตัวอะไรกันเนี่ยเอา โอ้ยตัวนั้นนี่ว่า ชิบหายแล้วมันอยู่ที่ไหนเอ้ย เอ้ยโอ้ยอืม อืม ไหน โอ้โอ้กดผิด หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เออ มันเตะเราด้วยนี่หว่า อืม อืม โอ้โอ้โอ้ตายแน่นอนตายแน่นอน แต่วะ ปล่อยพลังได้เหรอเอาขวานไปกินเอาขวานไปกินขวานไปกิน ขวานไปกินขวานไปกินเอาดิ เอาดิ ตำเมื่อไหร่มันจะตาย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  เออ เมื่อไหร่มันจะตายเมื่อไหร่มันจะตาย แม่งก็ไม่ตายสักทีโอ้โห โอ้ยกูอยากจะเชื่อเลย เออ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  ไหนเอาลูกซองมา เอาลูกซองอยู่ไหนวะ ไหนวะ เออ มาดิมาดิมาดิหายหายหาย ปล่อยพลังได้แล้วเหรอ เข้าเน้นๆก่อนเลยครับ อ๋อ กินโอ้ เหลือ95โอเค โอ้เอาดิเอาดิ หลบหลบซิกแซก ไม่โดนหรอกโว้ยไม่โดนหรอกโว้ย เอาไงต่อประตูเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ปล่อยมาดิไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ตบไปก่อนโอ้โหแม่งโดดด้วยโดดด้วยเหรอโอ้ ยังไง ไอ้แม่งเลยก่อนไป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 ก่อน เฮ้ย แม่งเอ้ยจะตาย อ๋อกูตายดีกว่าอย่างงี้ นะจะเลยอย่างงี้กูตายดีกว่าแป๊บนึง โอเค ไปไหนแล้ววะ อ้าวติดบั๊ก ติด บั๊กอ้าว อุ้ยเกือบตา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 ย ตายเกือบตายไหนวะ เฮ้ยเอ้ย หนีก่อนหนีก่อนโอ้โหเลือดจะหมด โอ้จะตายจะตาย โอเค โอเคจะตาย ไปไหนวะ มาแล้ว หลบก่อน หลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน มาดิ มาดิมาดิมา โอ้โหเหลือ36โอ้โห หลบก่อนครับหลบก่อน โอเค ใช้ก่อนอ่ะ โอ้โห47โอ้ วิ่งดิวิ่งดิรอเลยแม่งเฮ้ยมาหลักดักอะไรตรงนี้เนี่ยไปตายตายตายแน่เลยกู จะตายแล้ว บอสมึงตายยากชิบหายเลยวะอึดโคตรโคตร โอ้ปล่อยพลังทำไมปล่อยพลังทำไม ปล่อยพลังทำไมปล่อยพลังทำไม ปล่อยพลังทำไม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  ปล่อยพลังทำไม ปล่อยไปทำไม ปล่อยทำไม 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 ปล่อยทำไมปักดิ เอาดิ เอาดิมาดิแม่ง โอ้ยจบแล้ว โอ้โหบอสตัวที่สอง ตีแม่งจนกว่าจะตายเอาดิ โอ้โอ้ กูเจออีกเหรอเนี่ย โอ้ยแค่นี้กูจะตายแล้วเนี่ย นี่อะไรเนี่ยยา อ่ะ ดีเลยกินซะก่อนมาอันนี้4นะ ใส่ยาไปก่อนทางลัด1อันนี้2โอเค ใช้มีดก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย3แล้วก็ไม้เบสบอลเหรอ เอานี้ดีกว่ามั้ง โอเคตั้งแบบนี้ไปก่อน นี่อะไรกระเป๋าอ๋อ เราไม่มีอะไรเลยไงให้ใส่ไง นี่อะไร9 มม. โอเค ใช้ก่อน มา reload แป๊บ อุ้ยอุ้ย แม่งปืนกระสุนกูอีกแล้วโอ้ โอ้ แล้วมีดกูไม่เอาออกไปใช้ละเวน ไม่ เกือบตายก็โอ้โห 1% อ๋อ ต้องกิน แล้วแหละหมดแล้วไม่เหลือแล้วยา สมุนไพร โอ้ยก็ลืมปุ่มสาตั้งทารัดไว้กระสุนหมดเกลี้ยงเลย มุดเดียวเหรอโอ้โห ให้กูมีกระสุนปืนก่อนไหม
My broadcast have ended, but not because I wanted them to.
อะไร เนี่ย การออกอากาศของฉันสิ้นสุด แต่ไม่ใช่เพราะฉันต้องการให้พวกเขาทำ
Something grabbed me, something terrible.
ขอกระสุนปืนหน่อยสิไม่ให้เลย เนี่ยกูต้องไปเจออะไรในท่ออีกเนี่ย ฮะ เอามีดดีกว่ามีดน่าจะ damage แรงกว่าเยอะเลย หาไหมเนี่ย เจอไหมเนี่ย ไม่มีของแล้วนะ โอเค แล้วก็ ใช้ โอเค เอาทางตันเหรอ เอาทางตันแล้วกูมุดมาทำไมเนี่ย ฮะ ให้กูมุดมาทำไม แม่งเอ้ย เจ้าเหรอ เฮ้ย อะไร เสียงนาฬิกา อ้าว ไอ้เหี้ย ตกลงคือมันตัวอะไรวะ
What? It was just a bad dream.
ก็แค่ฝันร้าย
There are new messages on the answering machine.
มีข้อความใหม่ เข้าเครื่องตอบรับ โอ้โห กูฝันร้ายเหรอนี่
You have one new message.
คุณมีหนึ่งข้อความใหม่
Jack, it's Sarah.
แจ็ค นี่ซา ร่านะ
I know you just got back from the station,
ฉันรู้ว่าคุณเพิ่งกลับมาจาก สถานีแต่เกิด
but there's a riot starting in the city and all officers are occupied.
จลาจลในเมือง และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดถูกยึดครอง
Additionally,
นอกจากนี้ชาวบ้านยัง รายงานปัญหาเกี่ยวกับช่อง
residents are reporting problems on Whispering Lane,
ทางกระซิบ และฉันไม่มีใครจะ ส่ง ไปที่นั่นเลย
and I don't have anyone to send there.
ไปที่สถานีโดยเร็ว ที่สุด
Get to the station as soon as possible.
Whispering Lane, riots in the city?
Whispering Lane
This is just like my nightmare.
เหตุจลาจลในเมือง เอา เราก็ไปมาแล้วแต่เราฝันเหรอ จลาจลกูก็อ่านซะผิดเลยเป็นจลาจลอะไรก็ไม่รู้ โอเคหยิบ apartment key เหรอกุญแจ ยังออกจากอพาร์ตเมนต์ไม่ได้ทำไมอ่ะ ต้องอาบน้ำเหรอ สมาร์ทโฟน ขาดอะไรอีกไหม นี่ขนาดฝันนะเนี่ย ยังขนาดนี้เลย ไปไม่ได้เอ้า หันกลับไปคุณกำลังไปอยู่ทางเอ้า ไม่ใช่เหรอ อะไรของมันวะ มีอะไรไหมเนี่ย ก็ไม่มีอะไร ทางปิด โอเค น่าจะเข้าทางนี้ ทางดูโล่งๆเนาะ ลงไปข้างล่างโอ้โห ชิบหายแล้วกูจะเจอกับอะไรไหมเนี่ย เกมก็ค่อยๆเซฟเรื่อยๆเรื่อยๆ เสียงรถไฟ รถไฟมาเหรอ อ๋อนี่ไง แล้วไงคือต้องขึ้น ใช่ไหมเอา ขึ้นตรงไหนอะตู้ไหน ไปไม่ได้ ฮัลโหล โอ้โหปุ่มอยู่ตรงนี้ เอาประตูล็อก โอ้โห เปิดอัตโนมัติให้หน่อยได้ไหม ฮะ จะล็อกทุกตู้เลยไงเนี่ย แม่งล็อกหมดเลย ตู้นี้ เฮ้ย เอา ผีแม่งขับรถไฟ
What happened? Why did we stop?
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงหยุด ค้นหาสาเหตุ วิทยุ เอ้าเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย
I thought it was over, but it wasn't.
ฉันคิดว่ามันจบลง แล้วแต่มันก็ไม่
I woke up in my room, got ready for
เลยเอ้า เปิดดูสิ เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมันหยุด เอ้า วนกลับไปที่เดิมป่ะเนี่ย
I thought it was over, but it wasn't.
เออว่ะ
I woke up in my room, got
เคยคิดว่ามันจบลงแล้วแต่มันก็ไม่เลย เราวนกลับไปที่เดิม น่าจะก็ต้องกดปุ่มออกไหม นี่ไงว่าแล้ว วิทยุใช้ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ อะไรรออยู่วะเนี่ย วิทยุ เปิดไม่ได้ อ๋อ บังคับให้เดินออกมา โอ้โห แต่มันมืดนะเนี่ย แจ็ค อะไรอีกวะ อะไรวะ ไอ้เหี้ย ตัวอะไรอะ ไอ้เหี้ย เอากูตายเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็ part นี้นะ พอแค่นี้ก่อนละกัน เผลอๆอาจจะแบบเป็น EP สุดท้ายละ คงไม่น่าจะเล่นแล้วแหละ เพราะว่ายิ่งเล่นยิ่งแบบ เวียนหัวนะฮะ ผมพูดตรงเลยเกมแบบนี้ เวียนหัวแล้วก็ เนื้อเรื่องมันยืดยาวมากๆนะครับ มันจะจบก็ไม่จบสักทีนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามเกมใหม่ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะจบเกมนี้ไว้ที่ part นี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบาย